อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม ปลากับนก ความเงียบนี้เหมือนกับตอนที่ทั้งสองกล่าวลากันขณะเหาะห่างจากเพิ่งหลาย ผ่านมาร้อยปีแล้วแต่ฉากนี้ยังคงเหมือนเดิม หวังหลินเงียบเพราะไม่รู้จะพูดอะไร ไม่ว่าจะเป็นเพราะเขาเคยพูดไว้ว่าจะดีที่สุดถ้าทั้งสองลืมกันไปเลย หรือเขาไปเจอกำไลข้อมือของหลี่เฉียนเหมยได้อย่างไร หวังหลินจึงไม่สามารถพูดอะไรได้สักคำ สร้อยข้อมือนั้นช่วยชีวิตหวังหลินเอาไว้ในดินแดนเจ็ดสี เขาคงต้องตอบแทนความเมตตานี้แต่ไม่มีความรู้สึกพิเศษร่วมด้วย หัวใจของเขาตายด้านไปแล้วและมีแต่เพียงลี่มู่หวานเท่านั้น เว้นแต่โลกจะถูกทำลายเว้นแต่จะเป็นตอนที่เขาจะตายบางทีคงจะเลือกทางที่แตกต่างเส้นอื่น อย่างไรก็ตอนนี้หวังหลินไม่สามารถทำมันได้ หรือพูดให้ถูกต้องก็คือหลี่เฉียนเหมยไม่ได้เข้าไปในใจเขาได้จริงๆ หวังหลินเพียงชื่นชมหลี่เฉียนเหมยเหมือนสหายเซียน การปรากฏตัวของสร้อยข้อมือและโชคชะตากลับตาลปัตรได้ทำให้การชื่นชมนี้มีความลึกลับซับซ้อนอีกเล็กน้อย หวังหลินรู้สึกว่าความยอดเยี่ยมของหลี่เฉียนเหมยนั้นไม่ควรแสดงออกมาให้เขา ทั้งสองรู้จักกันและกันผ่านการถามสามคำถาม นอกจากนั้นแล้วทั้งคู่ก็ไม่รู้จักอะไรกันเลย พวกเขาไม่ได้ใช้เวลาหลายปีอยู่ด้วยกันในทะเลปีศาจ รอคอยอีกหลายร้อยปีในสำนักฟ้าเมคา ไม่ตกตะลึงกับการแก่ตายในหุบเขา ไม่มีเสียงเพลงที่อยู่กับหวังหลินไปตลอดการฝึกฝน สองพัน ปี ไม่มีเสียงคำรามแห่งความเจ็บปวดจากหวังหลินที่ตกตะลึงตอนที่ผู้ส่งสารแห่งสวรรค์มาถึง แม้สวรรค์ต้องการให้เจ้าตายข้าก็จะพาเจ้ากลับมา นี่เป็นคำสัญญาเป็นคำสัญญาของหวังหลินให้ไว้กับสตรีคนหนึ่ง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมหวังหลินถึงเงียบยามเชิญหน้าหลี่เฉียนเหมย หัวใจของหวังหลินรู้สึกว่ามันยากจะเข้าใจเมื่ออยู่ต่อหน้าหลี่เฉียนเหมย หลี่เฉียนเหมยกัดริมฝีปากและเอ่ยขึ้นมา ท่านจะนั่งกับข้าสักพักได้ไหม นางนั่งลงบนพื้นหญ้าในสวน แสงจันทราสาดส่องลงมาทำให้นางดูสวยสง่าและมีเสน่ห์เป็นอย่างยิ่ง หวังหลินนั่งลงอย่างเงียบๆข้างหลี่เฉียนเหมย พลางมองไปยังดวงดาวส่องสว่างในท้องฟ้ามืดมิดและแสงจันทราอันน่าหลงไหล ขณะเหยียนเหมยเข้าแตะจมูกและทำให้หวังหลินรู้สึกผ่อนคลาย ช่วงเวลาร้อยปีที่ผ่านมาท่านสบายดีไหม หลี่เฉียนเหมยก้มศีรษะลงพลางใช้มือเล่นใบหญ้าจนมันพันนิ้วเป็นเกลียว หวังหลินตอบเบาๆ สบายดี ท่านได้ดูภาพวาดไหม หลี่เฉียนเหมยมองหวังหลินด้วยรอยยิ้ม ภายใต้ความสงบนิ่งมีความคาดหวังอยู่ หวังหลินหันสายตาไปที่ใบหน้าหลี่เฉียนเหมย จากนั้นถอนสายตาออกมาและไม่พูดสิ่งใด ขอบคุณสมบัติของท่านมันอยู่กับข้าในสนามรบเป็นร้อยปี หลี่เฉียนเหมยกล่าวเบาๆพลางมองหวังหลิน หวังหลินอ้าปากจะพูดแต่ท้ายที่สุดก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป อีกไม่กี่วันข้าก็ต้องไปแล้วหลี่เฉียนเหมยมองหวังหลิน ดวงตาดูเหมือนกำลังสั่นเทาแต่นางมุ่งมั่นมากขึ้น นางยังมองหวังหลินและนิ้วมือยังพันย่ามากไปอีกราวกับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นิ้วมือนางไม่อยากจะเป็นอิสระ หวังหลินขบคิดเงียบๆก่อนจะเอ่ยข้าจะไปส่งเจ้า ลี่เฉียนเหมยยิ้มออกมาและกระพริบตาข้าคิดว่าท่านเป็นใบ้ไปเสียแล้ว หวังหลินยิ้มอย่างขมขื่นพลางส่ายศีรษะครั้งล่าสุดท่านบอกว่าจะไปส่งข้าแต่ถ้าข้าไม่กลับมาหาท่านท่านก็คงไม่ไปส่งข้าหรอก หลี่เฉียนเหมยแววตาสั่นเทานางยังคงจ้องมองดูหวังหลิน หวังหลินหลีกเลี่ยงสายตาของนางพลางมองไปข้างหน้าครั้งนี้ข้าจะไปส่งเจ้า บนใบหน้าหลี่เฉียนเหมยมีความขมขื่นนางมองหวังหลินและรู้สึกว่าเขาอยู่ไกลแสนไกล แม้เขาจะอยู่ข้างๆนางตอนนี้นางรู้สึกว่าเขาอยู่ไกลมากไกลเสียจนไม่มีพลังใดจะนำเขามาใกล้ๆได้ เหมือนปลาที่มองนกในท้องฟ้ามันปาดน้ำตาในน้ำ แต่นกตัวนั้นไม่อาจมองเห็นเพราะที่คั่นระหว่างสองเป็นผิวน้ำที่มีอาจทลายลงได้ หากนกเกิดร่อนลงข้างแม่น้ำและเห็นปลาตัวนั้นมันอาจจะหยุดมองปลาชั่วครู่ แต่ในไม่นานก็จะกางปีกบินจากไปมันอาจจะทำให้เกิดระลอกคลื่นอันขมขื่นขึ้นสะท้อนบนผิวน้ำ ส่งผลกระทบต่อปลาตัวนั้นด้วย หลังจากข้าไปครั้งนี้มันคงจะเป็นเวลานานมากก่อนที่ข้าจะกลับมาได้หรือข้าอาจจะไม่มีวันได้กลับมาเสียงของหลี่เฉียนเหมยกระซิบเข้าไปในหูหวังหลินทำให้เขาเงียบยิ่งกว่าเดิมข้าเป็นเด็กกำพร้าอาจารย์รับข้ามาเลี้ยงการเข้าสู่สนามรบที่สำนักมารเป็นพรหมลิขิตของข้า หากข้าไม่ได้กลับมาข้าหวังว่าท่านจะจำไว้ หลี่เฉียนเหมยกำนิ้วมือรอบๆใบหญ้านิ้วมือสั่นเทาจับรัดให้แน่นยิ่งขึ้น นางไม่ได้บอกหวังหลินว่าภาพเขาเด่นชัดในใจนางขึ้นทุกวัน นางไม่ได้บอกหวังหลินว่านางเสี่ยงชีวิตไปเก็บพู่กันทองมาทั้งที่บาดเจ็บสาหัส นางไม่ได้บอกหวังหลินว่าต้องอดทนต่อแรงกดดันแบบไหนถึงมาที่นี่ได้ ร่างอันอ่อนแอของนางไม่สามารถอดทนต่อแรงกดดันนี้ได้ มีเพียงความตายเท่านั้นที่จะหนีออกไปจากสนามรบของสำนักมารได้ และนางยืนรับแรงกดดันของสำนักทะลวงสวรรค์สำนักมารและการต่อสู้เป็นร้อยปี แต่ก็ยังตัดสินใจออกมากลางทางเพื่อเจอใครบางคนที่อยู่ห่างไกลจากนางขนาดนี้ นางไม่ได้บอกเขาว่าเพราะการเดินทางของนางจึงเกิดเสียงไม่พอใจต่างๆมากมายในสำนักทะลวงสวรรค์ ทั้งยังจะเกิดการลงโทษในสำนักมารอีกด้วย นางไม่ได้บอกหวังหลินว่าการเดินทางของนางนั้น ได้ทำให้นางพลาดโอกาสในการเข้าสำนักมารและรับการสั่งสอนด้วยตัวเองอีก นางไม่ได้บอกเรื่องราวทั้งหมดนี้ดังนั้นหวังหลินจึงไม่รู้ ตอนที่ข้าเป็นเด็กข้าค้นพบว่าข้าแตกต่างจากคนอื่นๆผมของข้าเป็นสีฟ้า ไม่มีใครในทะเลเมคาที่มีผมสีแบบนี้ข้ายังจำได้ดีว่าเด็กที่เล่นกับข้าเคยหัวเราะใส่ข้าอย่างไรตอนที่ข้าเป็นเด็ก หลี่เฉียนเหมยกล่าวเบาๆด้วยแววตาขมขื่นพร้อมกับนึกย้อนไปถึงวัยเด็กข้าบ่มเพาะอย่างหนักอาจารย์หลอมเม็ดยาจำนวนมากให้ข้า ด้วยเม็ดยาพวกนั้นข้าจึงสามารถบ่มเพาะมาถึงระดับในปัจจุบันได้การฝึกเซียนของข้าได้รับมาจากอาจารย์ด้วยสำนักทะลวงสวรรค์ข้าต้องเข้าไปในสนามรบนั่นเป็นพรหมลิขิตของข้า หลี่เฉียนเหมยไม่ได้คลายมือที่กำลังจับใบหญ้าแต่นางดึงมันขึ้นมาทั้งที่ยังพัวพันกับมือแทน นางยืนขึ้นและสะบัดผมสีฟ้ามองหวังหลินและเอ่ยขึ้นเบาๆหากวันใดวันหนึ่งข้าไม่อยู่ที่นี่ ท่านจะจำได้ไหมว่าในชีวิตท่านมีสตรีคนหนึ่งนามว่าหลี่เฉียนเหมยที่ผ่านมาพอได้ยินเช่นนี้หวังหลินรู้สึกว่าในหัวใจมีเส้นด้ายแห่งความเจ็บปวด ใบหน้าซีดเล็กน้อยพลางมองไปยังหลี่เฉียนเหมยและพยักหน้าเบาๆข้าหลี่เฉียนเหมยยิ้มแต่เป็นรอยยิ้มที่แฝงความเศร้าหมอง นางมองหวังหลินราวกับต้องการสลักเขาไว้ในความทรงจำของนางหรือลบเลือนเขาออกไปให้หมด มีระยะห่างหนึ่งที่เหมือนกับจะจากไปและลืมกันไปมันไม่สามารถวัดได้และบอกได้แค่ว่าไกลเท่านั้น เหมือนกับปลาที่อยู่ก้นสระน้ำมองนกที่กำลังจะจากไป มันพยายามดิ้นรนกระโดดขึ้นไปจากน้ำเพื่อไม่ให้กำแพงนั้นหยุดได้อีกต่อไป อย่างไรก็ตามมันกลับได้รับเพียงการชำเลืองมองกลับมาในสระ หวังหลินมองหลี่เฉียนเหมยความขมขื่นในใจรุนแรงขึ้นมากกว่าเดิมเขาจำได้เลือนลางถึงตอนที่เปิดประตูของลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าและก้าวเข้าไปข้างหน้า มันราวกับเขาได้เห็นชีวิตที่ผ่านมาท้ายที่สุดเขาเห็นตัวเองกลายเป็นนก ในความทรงจำอันพร่าเลือนของเขาดูเหมือนจะจำได้ว่าตนเองเป็นนกเขาเห็นปลาสีสันแพรวๆในสระจนเกิดความสนใจ จึงร่อนลงไปข้างๆสระและมองปลาตัวนั้นอย่างละเอียด ตอนนั้นปลาในสระก็มองมาที่เขาด้วยเช่นกันเสียงถอนหายใจของหลี่เฉียนเหมยราวกับสายลมอ่อนโยนไปตามแสงจันทรา มันแพร่กระจายไปในสวนและค่อยๆหายไปพร้อมกับร่างของนาง หวังหลินมองแผ่นหลังของหลี่เฉียนเหมยใต้แสงจันทราเขากล่าวขึ้นเบาๆขอบคุณ ทำไมท่านถึงขอบคุณข้าลี่เฉียนเหมยหยุดลงและหันกลับมามองหวังหลินสีหน้านางยังคงสงบนิ่ง หวังหลินขบคิดชั่วครู่ก่อนจะสะบัดแขนปรากฏสร้อยข้อมือขึ้นมาครั้งหนึ่งมันช่วยชีวิตข้าไว้ จังหวะที่นางเห็นสร้อยข้อมือความสงบเงียบที่นางใช้เป็นหน้ากากก็พังทลายนางมองสร้อยข้อมือ ตะลึงงันและค่อยๆเผยรอยยิ้มวินาทีนั้นนางสวยสง่าแพรวๆยิ่งหลี่เฉียนเหมยกระพริบตาปริบๆข้าจำได้ว่าข้าโยนมันออกไป ต่อมาข้าบังเอิญไปเก็บมันได้หวังหลินมีท่าทางประหลาดเล็กน้อยแม้แต่ตัวเองก็ไม่เชื่อตอนพูดออกไป โอ้งั้นหรือท่านบังเอิญไปเก็บมันได้สินะนางพยักหน้าในแววตามีรอยยิ้มข้ากำลังจะคืนมันให้เจ้าหวังหลินรู้ว่าหลี่เฉียนเหมยเข้าใจผิดแต่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดที่ยากจะอธิบายหวังหลินลุกขึ้นถือสร้อยข้อมือพยายามคืนให้หลี่เฉียนเหมยท่านเก็บมันได้หากท่านส่งมันกลับให้ข้าข้าก็จะโยนมันออกไปอีกนางยิ้มกว้างยิ่งกว่าเดิมพลางมองหวังหลินอย่างใส่ใจนางจากไปทันทีจำไว้ด้วยท่านสัญญาว่าจะไปส่งข้า คำพูดของหลี่เฉียนเหมยค่อยๆส่งมาถึงร่างนางค่อยๆหายไปในแสงจันทร์นางกลับไปที่ห้องในสวน หวังหลินถือสร้อยข้อมือพร้อมกับถอนหายใจ หลังจากผ่านไปสักพักเขาก็เก็บมันไว้และส่งสายตาออกไปนอกสวน มีสตรีอีกคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นนางงดงามหมดจดและกำลังมองหวังหลินอยู่ด้วย นางดูเยือกเย็นและโดดเดี่ยวใต้แสงจันทราทั้งคู่ต่างสบตากันและกันการสบตากันนี้รู้สึกราวกับพวกเขากลับไปยังดาวซูซาคุและกลับไปที่สำนักเหิงยั่ว ตอนที่สตรีนามหลิวเหมย ผู้ถือกำเนิดพร้อมกับรากวิญญาณวารีได้มองไปยังฝูงชนและเห็นชายหนุ่มนามว่าหวังหลิน ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ รู้ข่าว สายตาของทั้งคู่ประสานกันข้ามผ่านประตูสวนที่เปิดโล่ง ประตูเป็นเหมือนลำห้วยที่ไม่อาจข้ามผ่านได้และทั้งสองคนต่างก็เงียบภายใต้แสงจันทร์ความเงียบนี้แตกต่างจากตอนที่เขาอยู่กับหลี่เฉียนเหมยแต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่แตกต่างกันคืออะไรกันแน่ ดูเหมือนว่าในชีวิตหวังหลินนอกจากลี่มู่หวานแล้ว ยังมีอีกคนที่ไปด้วยกันกับเขาคือหลิวเหมยหรือก็คือมู่ปิงเหมย
จุด จุด
ดาวซูซาคูก็แบบนี้ดาราจากทุกชั้นฟ้าก็แบบนี้มาตอนนี้ในทะเลเมคาก็ยังเป็นแบบนี้อีก มู่ปิงเหมยก้มศีรษะลงภายใต้ความเงียบและค่อยๆเดินมาข้างหน้า นางก้าวข้ามผ่านประตูและเข้ามาในสวนห่างจากหวังหลินแค่สิบเก้าข้าไม่คาดคิดว่าจะมาเจอเจ้าที่นี่มู่ปิงเหมยเงยศีรษะขึ้นมองท้องฟ้ายามราตรี น้ำเสียงแหบพร่าเล็กน้อย หวังหลินถอนสายตาออกมาจากมู่ปิงเหมยสายตาเขาสงบนิ่งดังเดิมความรู้สึกยากอธิบายที่ผ่านมาหายไปแล้วราวกับกำลังมองสหายที่ห่างเหิน หวังหลินกล่าวหลายสิ่งในโลกนี้มันก็ยากเกินจะคาดเดา มู่ปิงเหมยเผยใบหน้างดงามชวนหลงไหลภายใต้แสงจันทราความงดงามเคล้าความสูงส่งไปด้วย มันเป็นกลิ่นอายที่นางปล่อยออกมาตามธรรมชาติจากการเป็นเซียนสตรีฟ้ากระจ่างมาหลายปี ไม่มีสตรีใดที่หวังหลินพบเจอในชีวิตจะเทียบกับมู่ปิงเหมยได้ นางเป็นเหมือนนางฟ้าที่ไม่ควรอยู่ในโลกแต่ดันบังเอิญจุติลงมาในโลกนี้ ยากเกินจะคาดเดาใบหน้ามู่ปิงเหมยแฝงความขมขื่นเล็กๆทำไมเจ้าถึงมาที่ทะเลเมคาหวังหลินมองมู่ปิงเหมยแม้นางจะนำความเจ็บปวดแสนสาหัสไปให้เขา แต่นางได้ฝังตัวเองไว้ในใจส่วนลึกเขาไม่สามารถลืมนางได้หมด อย่างไรก็ตามหลิวเหมยเป็นส่วนหนึ่งของนาง บางครั้งแม้แต่หวังหลินก็บอกไม่ได้ว่านางคือหลิวเหมยหรือมู่ปิงเหมย แต่ไม่มีอะไรสำคัญตอนที่หวังหลินออกมาจากดาราจากพันธมิตรเซียนเขาจบสิ้นความอาฆาตทั้งหมดกับสตรีคนนี้แล้วแม้สายลมจะหวนกลับมามันก็ไม่มีวันกระทบจิตใจเขาได้ เจ้ารู้จักคนที่ชื่อต้าเสินไหมเทพโบราณมู่ปิงเหมยมองหวังหลิน ในแววตามีความเจ็บปวดและความกังวลอยู่ลึกๆต้าเสินแววตาหวังหลินพลันเปลี่ยนไปแสดงอาการเย็นเยียบเขาหนีออกมาแล้วกองทัพของฝั่งทุกชั้นฟ้าล่มสลายไปหมดเขาฆ่าเซียนมากมายนับไม่ถ้วนและกองกำลังต้องหนีกลับไปที่ทุกชั้นฟ้า พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะเข้าพันธมิตรเซียนฝ่ายทุกชั้นฟ้ามีเซียนที่แข็งแกร่งชื่อว่าปรมาจารย์ลั่วฟู่เขาหลีกเลี่ยงดาราจากพันธมิตรเซียนและไม่กล้าต่อสู้ต้าเสิน คำพูดของมู่ปิงเหมยเรียบนิ่งแต่เนื้อหานั้นทำให้หวังหลินตกตะลึง เขาสูดหายใจลึกให้กลิ่นอายในร่างควบแน่นเขาเป็นเหมือนภูเขาไฟที่พร้อมจะระเบิด อย่างไรก็ตามคำพูดของมู่ปิงเหมยไม่จบแค่นี้นางกำลังบอกข่าวทั้งหมดไม่จบเขตของสำนักซากศพถูกต้าเสินค้นพบราชาสำนักซากศพล้มลงพร้อมกับการตายและบาดเจ็บจำนวนนับไม่ถ้วน สำนักซากศพแทบไม่เหลือชิ้นดี สำนักสี่จตุรศักดิ์สิทธิ์ประสบการตายอีกมากมายภายใต้การรุกรานของต้าเสิน แม้แต่ระดับบ่มเพาะของจักรพรรดิมังกรฟ้าที่สูงส่งก็ยังเทียบไม่ติด ไม่ว่าเขาจะตายหรืออยู่ก็ไม่มีใครรู้ กองกำลังที่เหลือทั้งหมดของพันธมิตรเซียนถูกทำลายและกระจัดกระจาย มีเพียงกองบัญชาการของพันธมิตรเซียนที่ไม่ทำให้ต้าเสินสนใจและอยู่รอดปลอดภัย หวังหลินหรี่ตาแคบข่าวสะเทือนขวัญนนี้มันใหญ่เกินไปเป็นเหมือนรถม้าหนักหลายตันกำลังพุ่งเข้าใส่เขา ไม่คิดว่าการตื่นของต้าเสินจะทำให้เกิดพายุลูกใหญ่ในพันธมิตรเซียนมากขนาดนี้ แดนสวรรค์พิรุณที่เจ้าห่วงใยแทบไม่ได้รับความเสียหายต้าเสินไปมาแล้วแต่เขาถูกชิงหลินหยุดไว้ข้างนอกพวกเขาดูเหมือนจะมีข้อตกลงกันจากนั้นต้าเสินก็จากไปมู่ปิงเหมยกัดริมฝีปากและกล่าวต่อเจ้าพูดถูกหากลี่เอ๋อเลือกอยู่กับข้าด้วยระดับบ่มเพาะของนางคงจะหนีเอาตัวรอดได้ยากยิ่ง ดินแดนฟ้ากระจ่างไม่มีอยู่อีกแล้วเหล่าเซียนทั้งหมดตายในการต่อสู้ แม้กระทั่งพวกองครักษ์ก็ตายให้กับต้าเสินเพื่อแลกกับโอกาสให้ข้าหลบหนี ร่างกายข้าพังทลายสิ่งที่เจ้าเห็นตอนนี้เป็นร่างที่ข้าเพิ่งฟื้นคืนได้ไม่นาน ระดับบ่มเพาะข้าตกลงไปมากหากข้าต้องการกลับคืนสู่จุดสูงสุดมันคงต้องใช้เวลา ในที่สุดคลื่นในความคิดหวังหลินก็สงบลงเขาเตรียมการเรื่องการปรากฏตัวของต้าเสินไว้แล้ว แต่พอได้ยินคำพูดของมู่ปิงเหมยเขาก็ยังตกตะลึงอยู่ดีสำหรับเซียนสตรีฟ้ากระจ่างข้ามีมรดกของดินแดนฟ้ากระจ่างหมื่นปีก่อนเซียนสตรีคนก่อนได้ช่วยหัวหน้าผู้อาวุโสของสำนักเทพเจ้าเอาไว้ หัวหน้าผู้อาวุโสเป็นหนี้บุญคุณเราข้าจึงใช้เคล็ดวิชาลับเพื่อหนีมาที่นี่ข้าต้องการไปสำนักเทพเจ้าและใช้พลังพวกเขาช่วยให้ข้าฟื้นคืนเสียงนางต่ำลงและทันใดนั้นก็สั่นเทา ที่ทำให้นางสั่นเทาก็คือหวังหลิน หวังหลินก้าวมาข้างหน้าและประชิดมู่ปิงเหมยสองดัชนีจับเป็นกระบี่เคลื่อนไหวดุจสายฟ้า เป้าหมายตรงกลางหน้าผากนาง มู่ปิงเหมยไม่หลบเลี่ยงหลังจากตกตะลึงใบหน้านางก็ซีดเผือดคล้ายจดจำบางอย่างได้แต่ไม่มั่นใจ จึงยอมให้นิ้วหวังหลินร่อนลงตรงกลางหน้าผาก ความคิดนางสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและวินาทีนั้นกลิ่นอายหนึ่งหมุนรอบๆกลางหน้าผากกลิ่นอายเทพโบราณหนาแน่นโผล่ออกมาจากวังวนนี้ กลิ่นอายนี้แข็งแกร่งมากคนภายนอกไม่สามารถตรวจพบได้แต่หวังหลินสัมผัสได้อย่างชัดเจนเขามองไปบนท้องฟ้าด้วยสีหน้ามืดมนไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ มู่ปิงเหมยใบหน้าถอดสีนางยืนด้วยความตกตะลึงพลันถอยกลับไปหลายก้าวด้วยใบหน้าเศร้า ราวกับสูญเสียพลังทั้งหมด ขอขอโทษขอโทษมู่ปิงเหมยกัดริมฝีปากหยาดน้ำตาสองสายไหลรินจากมุมสายตาท้ายที่สุดแล้วนางก็ยังเป็นเพียงแค่สตรีคนหนึ่ง เจตนาดั้งเดิมของนางคือเพื่อบอกหวังหลินทุกอย่างให้เขาได้เตรียมการ นางกังวลเรื่องความปลอดภัยของหวังหลิน นางอยากจะให้เขารู้เรื่องทั้งหมดนี้เพื่อให้เขาหนีไปให้เร็วที่สุด นางมีเจตนาที่ดีข้าหลังจากข้ามาถึงทะเลเมคาข้าตรวจสอบร่างกายและวิญญาณดั้งเดิมไปหลายครั้งแต่ก็ไม่พบสิ่งใดผิดปกติ ร่างกายนี้เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่และข้าตรวจสอบทุกกระเบียดนิ้วข้า หวังหลินก้มศีรษะตอนที่เห็นมู่ปิงเหมยหน้าซีดและร้องไห้ออกมาด้วยแววตาสำนึกผิดเขาถอนหายใจและเอ่ยขึ้นเบาๆไม่เป็นไร เรื่องนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเจ้าข้าเห็นเซียนขั้นที่สามของทุกชั้นฟ้าด้วยตาตัวเองแล้ว ปรมาจารย์ลั่วฟู่ได้รับความพ่ายแพ้และเกือบตายด้วยความแข็งแกร่งของต้าเสิน หากเขาต้องการทิ้งประทับไว้บนตัวเจ้าเจ้าก็ตรวจไม่เจอ หวังหลินเอ่ยเสียงเบาเขาเห็นนางมีเจตนาที่ดีอยู่แล้วข้ามู่ปิงเหมยไม่คิดว่าผลลัพธ์จะเป็นแบบนี้ นางใบหน้าซีดเซียว นอกจากนี้ตั้งแต่ต้าเสินทิ้งประทับเทพโบราณไว้กับเจ้ามันก็เหมือนส่งยาชูกำลังมาให้ข้า หวังหลินดวงตาส่องสว่าง ยื่นมือขวาเข้าหามู่ปิงเหมยกลิ่นอายเทพโบราณพบเจอกันและประทับได้ลอยเข้าหาหวังหลิน พอเข้ามาใกล้หวังหลินดวงดาวปรากฏขึ้นกลางหน้าผากประทับถูกดูดซับเข้าไปในดาวดวงที่หก ในความคิดหวังหลินต้าเสินพลันปรากฏขึ้นร้องคำรามแต่ร่างเทพโบราณของหวังหลินพลันปรากฏขึ้นมา มันถูกเผาผลาญและถูกดูดซับแม้ต้าเสินจะแข็งแกร่งแต่เขาไม่ได้ทิ้งกลิ่นอายไว้บนมู่ปิงเหมยมากนัก วินาทีต่อมาหวังหลินก็ดูดซับจนหมดและทำให้ดาวดวงที่หกมั่นคงยิ่งขึ้นโดยไม่คาดคิดเขาก่อนที่เขาจะไปจากพันธมิตรเซียนเขาตะโกนชื่อเจ้ามองหาเจ้า แม้จะมาทะเลเมคาแล้วแต่ก็หาเจ้าไม่เจอ มู่ปิงเหมยสูดหายใจลึกแววตาเต็มไปด้วยความสำนึกผิด หวังหลินมีสีหน้าเปลี่ยนไปพลางมองมู่ปิงเหมยและเอ่ยถามเจ้ารู้ได้อย่างไรตอนที่เขามาที่ทะเลเมคา มู่ปิงเหมยขบคิดและตอบกลับข้าไม่รู้เวลาที่แน่นอนข้าปิดด่านบ่มเพาะไปฟื้นฟูร่างกายแต่มันไม่น่าจะเกินร้อยปีร้อยปีหวังหลินดวงตาส่องสว่างและเริ่มขบคิดเขาใช้เวลาอยู่ในสถานที่ประหลาดแห่งนั้นไปเกือบร้อยปี รู้ตัวได้เลือนลางว่าสถานที่ของเขาคล้ายๆกับค่ายกลผนึกดินแดน ต้าเสินต้องไม่เจอกลิ่นอายข้าในดินแดนปิดผนึกถ้าข้าเป็นเขาข้าก็สงสัยว่าตัวเองอยู่ในดินแดนปิดผนึกหรือไม่ และในตอนนั้นข้าอยู่ในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับค่ายกลผนึกดินแดนตอนที่ต้าเสินพยายามทะลวงออกไป เขาสังเกตกลิ่นอายข้าได้เป็นผลให้หวังหลินมีท่าทีประหลาดใจ ถ้าต้าเสินยังอยู่ในดินแดนปิดผนึกคงไม่มีทางที่เขาจะไม่ตามหาข้า แต่ข้าออกมาจากดินแดนเจ็ดสีมาหลายเดือนแล้ว เขายังไม่มาเช่นนั้นข้าพอจะสรุปได้ว่าต้าเสินใช้วิธีบางอย่างเพื่อเข้าสู่ดินแดนชั้นนอกขณะที่หวังหลินคาดเดาเรื่องที่เกิดขึ้นเสียงคำรามโกรธเกรี้ยวดังสะท้อนไปทั่วดาราจักรโบราณ มีเทพโบราณยักษ์ตนหนึ่งกำลังพุ่งออกมาจากเผ่าโบราณด้วยเสียงคำรามด้านหลังเขาเต็มไปด้วยรอยเลือด นี่คือเผ่าโบราณแห่งที่เก้าที่เขาทำลายไปแล้วเขายังไม่พบร่องรอยของหวังหลินในดาราจักรโบราณ นี่ยิ่งทำให้ต้าเสินแทบจะเป็นบ้า อย่างไรก็ตามชั่วขณะหลังทำลายเผ่าพันธุ์นี้ความคิดเขาสั่นเทา สัมผัสถึงประทับที่เขาทิ้งไว้กับเซียนสตรีฟ้ากระจ่างซึ่งตรวจพบกลิ่นอายของหวังหลินได้การค้นพบนี้ทำให้ต้าเสินมีสีหน้าน่าเกลียดมากไปอีกและเกิดพายุระเบิดขึ้นในร่าง มันอยู่ในดินแดนปิดผนึกมันไปอยู่ในนั้นได้ยังไงข้าค้นจนพลิกแผ่นดินแล้วเป็นล้านครั้ง ต้าเสินคำรามอย่างบ้าคลั่งตอนนี้เขาไม่มีพลังแข็งแกร่งพอจะทะลวงค่ายกลผนึกดินแดนอีกครั้งในเร็วๆนี้